โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่โฟนะคะได้ลงคลิปการเล่นพี่หมอแบบใจเย็นไปนะคะ ตอนนี้เนี่ยหลังจากที่อัดคลิปเสร็จตัดอะไรเสร็จเรียบร้อยนะคะโฟก็จะมาเปิดกาชาที่ดองไว้เนาะซึ่งอันนี้นะคะก็เป็นกาชาที่แจกฟรีเนาะอย่าลืมไปรับกันด้วยนะจ๊ะเฮ้ยแต่แบบว่าคลิปที่ผ่านมาเราถือทำเราแบบเป็นคนมีธรรมมาทั้งคลิปเลยนะเว้ยมันก็ต้องมีดวงบ้างปะวะ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์กิจกรรมก่อนนะทุกคนตอนนี้นะคะเป็นเวลาห้าทุ่มห้านาทีแล้วนะคะก็นั่นแหละค่ะวันใหม่ของ Identity เนาะ <laughs> เอาจริงป่ะคือแบบไม่ได้ไม่ได้หวัง skin ทองนะ คือหวังของพี่ริชาร์ดอย่างเดียวตอนนี้คือแบบอยากได้ของริชาร์ดมากๆอ่ะ <laughs> ขอเถอะค่ะ เอาพี่ริชาร์ดมาให้น้องเถอะนะคะเดฟโอเคค่ะหนึ่งลูกโอเคหนึ่งลูกก็เกลือแล้วนะคะก็แบบอยากจะมีดวงแบบว่าหนึ่งลูกได้เลยอะไรอย่างงี้ <laughs> โคตรยากเลยอีหอยโอเคค่ะลูกต่อไปนะคะ เกลือเหมือนเดิมนะคะคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะทุกคนไม่มีอะไรมากโอเคค่ะอีกหนึ่งลูกนะคะไปค่ะโอเคเกลือแล้วนะคะ <laughs> เอาจริงว่าคือมันมันไม่มันไม่มันไม่น่าจะได้อะไรเลยเนาะโอเคค่ะสิบลูกแรกค่ะมาวีริชาร์กเดี๋ยวนะเช็คของแป๊บโอเคมาสิบลูกอื้อหือเกลือแล้วนะคะโอเคเรียบร้อยเลยงานนี้มาอุ้ย skin แอน <laughs> เอามาเหอะมาสิบลูกต่อไปนะคะเฮ้ยไอเคียทองไอเคียทองอะไรว้าวอ้าวอ้าวแกอ้าวอ้าว my god เกมที่แบบมาแป๊บ Oh my god อีดาวเฮ้ยพี่หมอขอบคุณค่ะ เดี๋ยวแกเอาดี เดี๋ยวสุ่มให้หมดเลยละกันโอเคอุ้ยแกฉันได้ลูกแก้วเอ้ยฉันได้ skin กูไม่เอากูได้ skin ทองอะเดี๋ยวไปเช็ค skin แป๊บเฮ้ยแล้วนี่แบบบอกตรงนะคือกูอัดเล่นๆนะเนี่ย กูอัดเล่นๆนะเนี่ยไม่คิดจะได้ แล้วกูยังไม่มีตัวโอ้ยห่าเดี๋ยวไหนดู skin หน่อยสิอุ้ยหล่อว่ะ อ้าวแกฉันอยากได้ของพี่เขามานานมากแล้ว โอเคทุกคนเดี๋ยวไว้ฉันชอบเติมมารีวิวให้ดูละกันเนาะ อ้าว